ตอนนี้เราก็มาถึงโซน Snake Cafe แล้วนะครับ จัดเป็นงูขนาดใหญ่นะ แต่มันจะทำให้เป็นสีเหลืองนี้นะครับ อันนี้อาจจะชอบงับนิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงโซน Snake Cafe แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวข้างในเนี่ยจะมีอาหารขายนะครับ มีของหวานของว่างเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็จะมีงูให้เราจับสัมผัสได้จริง ๆ ด้วย โดยข้างหน้าเนี่ยก็จะเห็นตั้งแต่บริเวณนี้เลย ก็คือเขาจะมี งูหลามเนาะอันเนี้ย หลามให้ถ่ายรูปนะครับ จะมาถ่ายรูปกับงูหลามนะครับ
โอ้โห
นี่ครับ อันนี้คืองูหลามเพศ ไม่แน่ใจนะครับ
เพศเมียเพศเมีย
อายุกี่ปีแล้วครับพี่ ประมาณ4 ปีครับ ประมาณ4 ปีนะครับ งูหลามก็เป็นงูที่ไม่มีพิษนะฮะ จัดเป็นงูขนาดใหญ่นะ
ความรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอ มันหนักครับจริงๆก็ไม่เคยจับงูตัวใหญ่ๆแต่ว่า
<laughs> โอ้
แต่น้องก็น่ารัก
ครับ
เห็นไหมครับ ข้อแตกต่างของงูหลามกับงูเหลือมที่พูดก็คืองูหลามเนี่ย ตัวเขาจะเป็นลายแบบเหมือนหินอ่อนนะฮะ แล้วก็เส้นบริเวณกลางหัวเนี่ยเห็นกลางหัวใช่ไหมฮะมันจะเป็นเส้นเหมือนคันธนูนะ แล้วก็บริเวณเส้นที่ลากมาถึงลูกตาเขาว่ามันก็จะเป็นเส้นหนาๆ ถ้าเกิดกลับกันเป็นงูเหลือมเนี่ยมันจะเป็นเส้นขีดแบบเป็นขีดเดียวๆขีดสีดำขีดเดียวนะครับ แล้วก็ตรงตาเนี่ยก็จะเป็นเส้นขีดลากไปจนถึงคอนะครับ
1 2 3 1 2 3 1 2
โอเค เราจะเดินเข้าไปใน Snake Cafe นะครับ นี่
ตู้งู
ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนที่เดี๋ยวตอนบ่ายเขาจะเปิดแล้วเราจะพามาเนาะก็คือที่มีเส้นสีแดงๆเนี่ยข้างในจะให้จับงูเล่นได้ครับ โอเค อันนี้คืองู น่าจะ Tangerine Milk Snake
โอ
ไม่แน่ใจนะถ้าพูดผิด
้ เซียนขนาดนี้
เพราะว่า เป็นงู milk แน่นอนนะครับ เป็นงู ตัวนี้น่าจะเป็นงูที่เขาเรียกงูกุชชี่อ่ะมันเหมือนงูใน แบรนด์ยี่ห้อกุชชี่ นะครับเป็นงูไม่มีพิษ อันนี้งู corn snake แน่นอน
หรอทำไม
morph ก็คือ morph a male ครับ
ดูรู้เลยวะ แล้วทำไมดูรู้
อันนี้น้อง corn snake นะ ตาสีแดงเลยก็คือ a male leucistic โอเค นี่คืองูข้าวโพดที่เราคุ้นเคยกัน โอเค
ส่วนอันนี้คืองูไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นงูไทยอ่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ตอบด้วยนะว่างูตัวนี้ตัวอะไร สิงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอะครับ แต่ว่ามันอยู่ในโซนของ Snake Cafe นะ ก็บรรยากาศโดยรวมก็จะประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวโซนนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกทีในช่วงบ่ายนะครับ โซนนั้น ตอนนี้เราก็ พักกินข้าวกลางวันกันก่อนเนาะ
African Black King Snake
African Black King
ก็มี corn snake มี
Corn snake
ball python สองตัว
โอเคครับที่เราเห็นอยู่นี้ก็คือบรรดางูทั้งหลายที่ไม่มีพิษนะครับ corn snake ตัวนี้นี่อายุประมาณกี่ปีแล้ว
อายุประมาณ4 ปีครับ
4 ปีแล้วเนาะอันนี้ขอจับดูหน่อย อันนี้เป็น morph อะไรครับพี่
Morph เนี่ยจำ morph ชื่ออะไรนะจำไม่ได้แล้ว
น่าเป็นแกรนิตอะไรสักอย่าง อันนี้คือ corn snake นะครับ ก็ค่อนข้างโตเต็มที่แล้วตัว ก็จะประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมครับ เป็นงูที่มีความเชื่องนะครับ แล้วก็ บริเวณใต้ท้อง morph นี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าใต้ท้องจะไม่มีลายข้าวโพด ใต้ท้องจะขาวนะครับ นะ สังเกตว่างูพันธุ์นี้ลักษณะตรงหัวเขาจะเล็กกว่า แล้วก็จะเริ่มอ้วนบริเวณตัวเนาะ น่ารักไหม
อืม
ไม่แน่ใจว่า morph อะไรอ่ะ แต่ว่า ท้องมันขาวอ่ะ น่ารัก
อืม <clears throat> One two three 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 ค่ะแบ่งอ่ะ <coughs> นี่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 จับจับ <laughs> อืม
เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นต่อไปนะครับ
ครับ
Fire Stripe นี่เป็น Corn Snake Morph Fire Stripe นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว จะขอเขาออกมาจับดูนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวค่อนข้าง ใช้ได้เลยนะ ตัวค่อนข้างเต็มไม้เต็มมือเลย Morph นี้สีก็จะเป็นแบบสีไฟนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยมันจะมี stripe ก็คือลายมันจะมีลายสีแดงๆขนาดข้างตัวมันนะ พอโตขึ้นลาย stripe มันก็จะจางไปตัวมันก็จะออกสีแดง จะออก ขออุ้มตัวนี้หน่อยครับ 7 ปีแล้วครับ นี่คือ Gulf CornSnake Morph Fire Stripe นะครับอายุ7ปีแล้วนะฮะก็จะตัวก็คือโตเต็มที่แล้วตัวประมาณนี้เนาะ ครับบริเวณใต้ท้องก็จะเห็นว่าไม่มีลายข้าวโพดเหมือนกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง morph ที่บริเวณใต้ท้องอ่ะไม่มีลายข้าวโพดนะครับเป็นผลมาจากยีนเม็ดสีของเขานะครับ
อืม
ก็เวลาจับ มากันที่อันนี้เป็นงูหลามบอล Python นะครับเป็น
อืม
งูหลามสายพันธุ์ที่เล็กที่สุดในบรรดางูหลามนะครับ ที่เรียกว่าบอล Python เพราะว่าพฤติกรรมของเขาเวลากลัวเนี่ยเขาจะขดเป็นลูกบอลกลมๆนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นยีน albino นะสังเกตได้จากจะมีตาสีแดง
อืม
ตาจะสีแดงนะครับแล้วก็ เม็ดสีเนี่ยมันจะไม่ทำให้ถึงกับขาวสนิทแต่มันจะทำให้เป็นสีเหลืองก็คือถือว่าเป็นงูเผือก ที่สีออกเหลือง
ถือนิ่ง
ถือนิ่งๆแป๊บนึงนะ น้องจะค่อนข้างนิ่งกว่างูประเภท corn snake เมื่อกี้
ๆอืม
จับแล้วมันจะอ้วนๆจะเต็มไม้เต็มมือหน่อย
อืม อืม นี่ นู่นตัวดำไปตรงนู้น
อันนี้คือน้องบอล Python ตอนตัวเล็กนะก็จะเป็นแบบนี้เลยเมื่อกี้ที่เราถือคือตัวใหญ่นะครับเห็นไหมน้องก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น สีบานาน่าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ
อืม
น่ารัก นี่น่ารักไหม
โอเค
ตัวนี้จะอมนิ้วหน่อย วิธีจับนะครับอยากจะถ่ายเราลองสอดไว้ในนิ้วก็ได้มันก็จะได้อีกแบบหนึ่งที่เราอยาก present ลองดู
นี่ก็คือ Mexican Black King Snake นะครับ เป็นงูคิงนะที่หลายๆคนก็ชื่นชอบเพราะว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือจะมีสีดำขลับสนิทตลอดทั้งตัวนะ
ครับ
โดยในตอนเด็กๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบริเวณใต้คางของเขาเนี่ยจะมีสีขาวๆนิดหน่อยไม่รู้เห็นหรือเปล่า แต่เมื่อโตขึ้นมันจะค่อยๆดำสนิทเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นงูคิงชนิดหนึ่งที่กินงูด้วยกันเองเป็นอาหารได้นะครับ แล้วก็พฤติกรรมการเลี้ยงของเขาเนี่ยบางคนอาจจะแบบเจอปัญหาว่าแบบ เวลาให้อาหารน้องอาจจะชอบงับนิ้วอะไรเงี้ยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วงูคิงเป็นงูที่ค่อนข้างกินจุนะครับ ก็ต้องระวังเวลาให้อาหารก็ต้องล้างมือดีๆหน่อยนะ เพราะว่า ถ้าเกิดน้องได้กลิ่นอะไรที่มือเนี่ยก็จะงับนิ้วแล้วก็เราก็ต้องหาวิธีเอาออกเอาเองนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ ไซส์นี้ก็คิดว่าน่าจะเกือบโตเต็มที่แต่ก็ยังไม่ถึงกับเต็มที่มากนะครับ
One two three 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 one two three
มาดูด้านหลังมัน ถ้างูเห่ามันจะมีเบี้ยบริเวณตรงนี้ อันนี้มันไม่มีนะ
อ๋อ
คิดว่าจะเป็นจงอาง
อ๋อ
แต่งู
ไหนจุ๊บจุ๊บมันหน่อยจุ๊บมันหน่อยจุ๊บหัวจุ๊บหัวจุ๊บหัว
นี่ต้องทำแบบหมองูหมองู
จุ๊บหัวจุ๊บหัว
ก็เลย
อืม
นี่คือน้อง corn snake ตัวสี five stripe นะครับ
อีกหน่อยน้องฟีนิกซ์ก็คงจะตัวประมาณนี้นะครับ
อืม
อันนี้เขาบอก
<laughs> หลบหลบ
อันนี้เขาบอกว่าน้องอายุ7 ปีนะ
อ่า
ก็ อันนี้อายุ7 ปี ก็จะตัวประมาณนี้
อืม
อยากถ่ายแบบเอามาพาดคอ
ได้ครับลองได้เลย
โอเค จับหัวน้องมาหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สาม โอเคหนึ่งสองสาม